ลักษณะปูดครบเลยครับผม อ๋อ เนี่ย
โอ
น้ี่ตัวที่สอง
น่า
โอ้ยกบใหญ่กบยักษ์อีกแล้ว
เย่เย่เย่ เลยนี่นี่นี่
เห็น โอ้ยเอาเลยเอาเลยโอ้ยเป็นแถวๆเลย
จักโตนี่นี่ นั่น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 
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมผมฝนสาวเดือนอีสานบ้านนาพาลุยครับผม วันนี้พอกันอยู่ทงคือเขาเนาะ
ค่ะ
แถวบ้านเบาฝนคือเขาเด้อครับผม
ค่ะเลาะแถวบ้าน
บ่ได้ไปทางใดใกล้เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นค่ะ
หาเบิ่งแถวบ้านเด้อพี่น้องสีมานสำไดเนาะ ไปลุยกันเลยครับผม
ไปค่ะ
อ่ะพี่น้องไงแหลกแห่งหมานครับผม
โอ้ ง่ายจริง บางเอาเด้อโฮม
อ๋อมีหอมบ่อยกระเดือน
มันจะขอไอ้บางคน
นี่ดิ
มันสิเป็นกำกึ่ง
นั่นเด้อ
แม่นบ่ล่ะโอ้ย
ว้ายสุดยอดเลย
โอ้ยอาย
คือสิไง โอ้คือสิไงเด้อเบิ่งห้อย
โอ้ยใหญ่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 
ไงบ่
ใหญ่
บังแดดบ่ได้เด้อ
กำลังงาม
อุ้ยเหลืองอุ้ยหุยเลย
เฮ้ยรู้เมื่อแล้ว นั่น สิเอาเลยได้
ส่วนซูลุ
เอาเลยเด้อ
เลื่อนจับ
เอาบ่ทันได้อยู่
ติดสระนำ เปิด
อย่ากระโดดออก เปิดบ่ได้ยานออก จกมันได้อยู่มันอ่อนอยู่
ติดสระเลยเด้อครับผมตัวแรกมันเด้อ โอ
นี้
ยเหลืองอุ้ย่หุยเลย
นี่ มุ้ย
นี่หมาจอยพี่น้อง
หมาจ่อย
ตัวแรกแหกหมานของเสามือนี้เด้อครับผม
โอ้ อ้าวเอาออกยังไงล่ะ
เป็นธรรมดาเด้อเสาเดือนหากบง่ายเก่งขนาดได้พี่น้อง ยองบ่ได้ได้ดังปึงอีก
ดังขึ้น
กับขยันเลยได้คันมันยองว่าดังปึงเลยพี่น้องมันขนาด
มีตัวแรกก็ต้องมีตัวสอง ตามมา
เรามาลุ้นกันอยู่บ่ เขี่ยพออยู่ใส่เครื่อง
เคลียร์พอบ่ มันจะเป็นจะได
ออกหรืออยู่
ปาด จะเลือกเถอะ
เลือกที
อุ้ย
โอ้ลงเลือกแห่
แม่นบ่แม่นหุยปู่
ครบนี่
โอ้ยอยู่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 
นั่นได้อ๋ออยู่ตัวละพี่น้อง
อุ้ยตกใจหมด
แต่ว่าอยู่ หูเปิดได้นี่
เดี๋ยวเด้อ
ง่ายเปิด
เดี๋ยวเด้อค่ะ
แต่เปิดบ่แห้งปานใดดอก
เอาบ่ถึง
ตัวเหลืองหุยเลยตัวนี้
นี่ไอ้ตัวงามตัวล่ะ ฮันเด
อุ้ยตกไงนี่เนาะ
เห็นบ่
เห็นที
บ่นี่
เอา จับมาเลย
โอ
น้ี่ตัวที่สอง
น่า
โอ้ตัวงามจังว่ะ ขาวจั่ว
เบิ่งติล่ะ
สองแต้มแล้วพี่น้อง
ลองเลาะ แดดแห้งพอสิได้จักโตเนาะมื้อนี้
มองละโตเลยมันเลาะยังไกลเลย
แม่น แถวบ้านเฮา
แถวบ้านพอฝนกับสิบุคอยหลายปานใดเนาะกบเนาะเป็นธงใหญ่เด้อพี่น้องหายากครับผม
จ้ะ
อ๋อสองเต็มแล้วครับผมเด็ดปนแล้ว
ค่ะ
นี่สองไงด้วยครับ
นี่ อันนี้ง่ายน้อย
นี่
นี่ง่ายน้อยแล้วค่ะ
เรียกโทรศัพท์เป็นอย่าง
เราจะเป็นอย่างโทรศัพท์กับแดดแห้งโพด
แดดแห้งดีพี่น้องนี่ไงหน่อยครับผม นี่ไงใหญ่
นี่อุดปูดเลย
คูรูเลย
ปาด
โอ้จะเลือกตัวใดก่อน
นี่ตัวใหญ่บ่นี่
ตัวใหญ่ก่อนเนาะ
ตัวใหญ่เด้อค่ะ ทาย
นี่
อย่างนี้ค่ะบูดกบ
ลักษณะปูดครบเลยครับผม อ๋อเนี่ย ลูกปูดงามแฮง ระวังเด้อสายอยู่ทางหลังเด้อจะเดือนเด้อ
โอ้ย ไห
ปูดดิ โอ้ยจุงปุงเลย โอ้
ดูบ่
ยิ่งใหญ่ครับเลย
ปาด
โอ้ยบุญขวางไงพี่น้อง
อู้
เอาท่านเด้อเสะเดือนเด้อสายข้างหลังเด้อโอ้ยคือยิ่งใหญ่เสะเดือน
อู้กำลังงามกำลังงาม
นี่
งามอยู่งามอยู่ งามอยู่
ระวังเด้อสายทางหลังเด้อ เดี๋ยวจ่อเลยเด้อสายอยู่ไกลเลย
อุ้ยเหี่ยวแล้วไอ้
โอ้ ยตัวใหญ่ตัวโอ้ย
อุ้ ย
โอ้ยพี่น้อง โอ้ยไก่บ่ได้ดอกเสะเดือน
เอาเร็วๆไกลๆแน่จังหน่อยๆ
บ่ได้เลยไก่เอาจับมาเลย
อี
ไก่น้ำเนาะโอ
นี่
้ยกบใหญ่กบยักษ์อีกแล้ว
เย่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  นี
นี่พี่น้อง
่ค่ะเย่
เสาเดือนหิมาน ง่ายคูพร้อมไกลๆกันเลย
แมนจะเดือนเอาตัวนี้ ยักเปรี้ยวยักใส่บ่ได้
เอาใส่บ่ได้บาดนี่เอา
มัดไม้สั่นโผดเซฟตี้
บ่ไรสั่นจังไดเสาเดือนทดน้ำหา
<laughs> เอาวางไว้แล้วว่ากบกระโดดออกจากทั้งผาเงียงโดดไปบักไก่นึง
ทดสไลด์คุบเลยพี่น้องนี่
นี่ยังเหรอไอ้
เอา ไป ยุ่มปากก่อน
เอา
เอาเดี๋ยวเปิดง่ายที่สองแล้ว
มา
ขอดขอดไปจักหน่อยพ่อเพิ่นออกบ่ได้ เอาง่ายที่สองนี่สีบ่ค่อยใหญ่ปานไหนนั่นนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ปูดเพิ่นหน่อยได้พี่น้อง
ปูดหน่อยก็ตามปูดเด้อค่ะ
นั่นปูน จุงปุงเลย
โอ้ เกี่ยวเกาะถือพอดี
ลงเลย
โอ้
เด้
ได้ภาพงามบทเลยจักเทือน
บ่ได้ดอกมึงล่ะ
เอาพอดีจกได้เด้อค่ะ
รีบทำแล้วเอาจับเลย
จกได้ก็เอาเลยเด้อ นี
ลังงามตัว่นี้
แม่นค่ะตัวงาม
สองไงติดกันเลยเด้อพี่น้อง
งาม
ผมไงหนึ่ง
มาอยู่
ไงใหญ่ หมานคือกันเด้อหาโลบานเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าอย่าว่าเดินทางบ่ใกล้เด้อพี่น้องโลบานก็เดินทางจนว่า
<laughs>
พี่มาขามมาเขตพี่เนาะเขตคู่ขันเนาะ
คนละเขต แม่นค่ะ
มาผลมาทางคู่ขันเด้อครับผม ขี่มอไซค์เลาะมาเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้อง มาแล้วครับผม พอแล้วครับผม นี่เดือน
นี่จ้ะ
อู้ตัวงามตัวละ
ไว้ไหนเนาะ
จับเลย นี่ครับผม
นี่
หมดต้ม
ต้มอยู่น้ำพันบกดีปันได
น้ำยังหลายครับผม ขอปลาคอนด้วยครับผม ตัวใหญ่ๆ
เยอะโอ้
เนาะนี่ยังล่ะ
จับ
โอ้ย
โอ้ยจับปับกับถือปับอโหลดหน่วยตานี่
อุ้ยปลาเข็งพี่น้องเพิ่งครับผม
เอาแล้ว
ปอดถู
โอ้ย
อุ้ย
นั่น
เป็นเรื่องครับย่างมาแรง
เนาะจับเลยเนาะ
นี่จับเลย มุมมาเลยที่นี่
นั่นนี่นั่น
นั่นมุมมาเลยจะเดิน
ทายแล้วไปไหนมึง
เอาสองมือเอาสองมือ อุ้ยปลาเข็งตัวใหญ่
พูดแล้วไปแล้วไอ้
เข็ง
โอ้ยยังจะจับปลาไปอยู่มือ
มันดีแต่ได้ปลายำนี่
แม่นค่ะ
ต้มแทน
นี่
นี่ ถุงสำรองเอามาอยู่มาอยู่ในรถ
ในรถ โอ้
อุ้ยบ่อเต็มเลย
นี่
อุ้ยเอาคู่ซาออกได้เลยนี่
เดียวก่อนนี่
อุ้ยตัวงาม
ปลาเข็ง
ทอดกรอบ
นี่จ้ะ
โอ้โหจะเอาเลย นี่ขนาดบ่ได้ซาออกได้เนาะ
บ่
อุ้มมาเลยที่ไม่ต้มแทนละซะเดือน
เอามาเลย ตัว นั่นนั่นผู้โอ้ย
ปวดเรื่อยปวดเรื่อยนั่นดินั่นดิ เต็มเลยนั่นทางตรงนี้ โอ้ยปลาเข็งพี่น้องเบิ่งครับผม โอ้โห
จับเอาเลย
กำมาเลยกำมาเลย
นี่มันอยู่ในก่อเขาไม่อาย
แงน
นั่น
โดดออกบ่อนี่ขู่
บ่เอากบปิดเลย
โอ้มันทั้งกบทั้งปลาละมึง อันไหนกินได้เข้าคนละเนาะพี่น้อง
นี่
กำแต่ง
ใส่นี้
ข้อเขา ข้อต้นเขา
นี่เด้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  ก็นั่นน่ะหันไปเจาะข้าจะอ่าน
นั่นดิ
นี่
ครับดูบ่า
เลยนี่นี่นี่
โอ้ยเอาเลยเอาเลยโอ้ยเป็นแถวเลย
จับตัวนี่นี่ นั่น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 
โอ้
นั่นนั่น
ยหลายตัวหลายตัว ค่อยจับ น้ำบริษาออกเลย
จับเลยเพิ่นขึ้นฟังด้วยค่ะ นี่
น้ำสีแห้งน้ำมงมนเนาะ
แมน โอ้ขอทายด้วยล่ะ
กันไว้กันไว้ โอ้ไปกันไว้กันไว้
น้ำร้ายได้นี่อ่ะ
น้ำลายเติมวิ่งหนึ่ง เดือนสะน้ำบ่หลายปานใด สะจะได้จับง่ายๆขึ้น
หลายไปดู
โอ้ยเสียงปลาบินเข้าเลยเดือน
ไป
แถวเลย เดือนเปิดจังหน่อยอยู่
น้ำ
เอาไม่ใช่นี่ละ มีบังซาไป
แม่นค่ะ มีแก่พอดีเนาะ ระวังมันดีดกัน
มาตะกบทั้งป่าละปลาเข็งตัวใหญ่
โอ้มาถือมุมพอดี อ้าวปลาไหลลงมาหมดจ่อยน้ำก็ได้
มาตั้งปีเลยเช้าเดือนหนึ่งข้าว ลูกตุ่มหมดแล้ว
โอ้โห
นั่นแหละนี่บอกอู้
รับน้ำก่อนน้ำก่อนอู้ย
เต็มเลย ตัวนี้ เอา โอ้โหเข็ง
ปี๊บ
กำลังอย่างแสบเลยที จับเลยจับเลยหนังมาเร็ว
น้ำมาแล้ว โอ้
ทำเอาเลย
ได้ล่ะ
โอ้โห
โอ้มันแห้ง
เด็ดหลายเติบเลยเด้อไม่น้อยๆดิ
มันเป็นโลแล้ว ให้ถุงกบอีก
ผม ตรงนี้ผมกบไปแล้วเนาะ
หามองนั่งดีกว่า นี่ เป็นไงเป็นไง
อุ้ยปลาเข็ง ตัวนี้ อีกงั้นเลยตัวนี้เต็มอยู่ โอ้ คุ้มคุ้มยังดีคุ้ม
มาไกลไปไหนกันเนี่ยมากำกี่ตุกนี่หัวปัญญา
คนมาขี้ตุ่มเนาะมัน
ไปหอดปุ่นหรือเปล่า ที่จังจูเดียวเดียวอยู่เรื่องเดียวหมด อ่ะมึงได้นอกของจ้ะอยู่บนได้นอกสะ
มันมีนี่ถ้าจะบางงานนี่ มันดี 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 รู้ที่ไปนั่นแหละ
อุ่นดีดี
มันตรงติ่ม
อะไรล่ะ อะไรตัวนี้โอ้พี่
แดดยามแรง
ทำแล้ว
เราจนค่ำพี่น้องกว่าสิได้คลิปกว่าสิได้กบเนาะ
ชาวบ้านว่าค่อยกันได้ดอก
จากสีนรงค์พุ่นหอดขันพุ่น อุ้ยเต็มเลย
เนาะไก่กันแต่ละเชือกว่าสิพอแต่ละตัวเนาะ
ครับ
ไง
บางคนก็ว่าคอนเทนต์บ่แม่นคอนเทนต์เด้อครับผมชีวิตจริงของพ่อผลสาวเดือนเลยแหละ ไปหาไปเรื่อยๆ มือใดหมานก็ได้มือใดบ่หมานก็บ่ได้ โอ้โหตัวใหญ่ๆเลย โอ้
พุ่นน่ะ
ครับ หมดย่าง
หยัง
นั่น โอ้ หลายเลยเป็นโลเลยป่า อันเท่เดือน
ไหน
เห็นหางยุงหนึ่ง
ไหน
มันเครื่องถมไม่พอดียกเครื่องขึ้นไป นั่นๆๆเครื่องถม
ไหน
ใส่มือพอดีตรงนี้
โอ้นี่ดิจับบ่หมดดอกค่ะน้อยๆก็จับบ่หมดนี่อีหลี
นั่น ต้มหลายนี่จังหน่อย
จุ่ม
ครับผม มาครับขนาดที่กัน
ไปล้างก่อน
ไปล้าง กบ หลายตัว นี่มันทั้งกบทั้งปลาเลยชาวเดือน ไป
ล้างมือก่อน
ล้างไปล้าง ปล่อยเลยพี่น้อง หอยไงเพื่อน ปุดไปอยู่ปุดอู้ตัวงามเลย จับเลยชาวเดือน
อืม
งามขนาด โอ้โหใหญ่เลย ตัวที่6เนาะ
จ้ะ
มันทั้งปลามันทั้งกบเลยพี่น้องมือ ในกับเขาสองอย่างเลย
เดี๋ยวหลายมือ
เหลือหลายเวลาครับผม
หลายเวลา
พอแล้วครับผมหอยออกหลายครับ
เนี่ยนี่จังสิเพิ่นมาเหรียญบน
หอยใหม่
เพิ่นอยู่บนนี้ด้วยจ้ะ นี่
โอ้ตัวงาม
อ่านมั่งพี่ก็ได้
หมุนกองก่อนครับผม
นี่
เห็ดกบ เอามั่งแดดเนาะ
อืม
เอาเดี๋ยวจับเลย
ตัวทำนี่หลายแฮง
ตัวที่เท่าไหร่ละ7แล้ว
จ้ะ เห็นเหรียญเป็นหัวหลายค่ะ
ออกหลายแห้งเนาะ
แม่นค่ะ
หัวดินมาท่านแห้งดิ น้ำมาท่านบกนะ น้ำก็สิเหลือเด้อครับผมมาท่านบกยังหลาย พอแล้วครับผม
นี่จ้ะ นั่น
โอ้ตัวงามเลย
ตัวงามเด้อค่ะ
นี่เป็นรุ่นเดียวกันเนาะ
แม่นค่ะ
จับเลยเสีย
นี่
นี่
อุ้ยมีอีกบ่นี่
อยู่
คือมีหูเอาอายเบิ่งว่ะ
เป็นจะง่ายบ่เปิดเบิ่งเบิ่ง
นั่น
คือมันจะง่าย
มันอยู่บ่อีหลีวะ อีหลี
มันก็ได้ยอดหมานะครับผมมื้อนี้ ทั้งปลาทั้งกบเนาะ
จ้ะ
ปลาก็ประมาณกิโลแล้วพี่น้อง
โลนึง
กบจักโต7หรือ8
7 ตัว
7โตหรือ8โตเนาะ
จ้ะ 7ตัว8ตัว
ประมาณนั้นเนาะ
ค่ะ
เด็กตัวใหญ่ตัวหนึ่งโคโลอยู่พี่น้อง ไปกลับบ้านก่อนเนาะ
ค่ะ
มื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่ว่าสิไปทางใดเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ